สวัสดีค่ะ มุกนะคะ ปิยะกานต์ บุตรประเสริฐค่ะ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็รักภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ มุกแล้วก็ทีมงานรวมถึงนักแสดงทุกคนก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ทุกคนรักภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกับที่พวกเรารักนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมซันนี่ สุวรรณเมธานนท์นะครับ หนังได้ตังค์เฉยเลย <laughs> ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่มาดูหนัง Long Live Love กันนะครับผม แล้วก็ใครดูแล้วชอบเลยครับ ชวนเพื่อนมาดูนะครับผม นี่ผมยืนอยู่ที่ น้องชายสิสิงโตนำโชคนะครับ ผีเสียน้ำลาบ ชวนมาดูนะครับผม ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกๆคนที่มาดูหนังนะครับผม ขอบคุณจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ ชมเองนะคะ ชมก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบหนัง Long Live Love ของพวกเรานะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็อยากจะให้ไปดูกันเยอะๆนะคะ หรือว่าใครที่ดูแล้วนะคะ ก็ไปดูซ้ำอีกได้ค่ะ ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องมีแฟนนะคะ มีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ดูได้ค่ะ จะมีครอบครัวแล้วหรือว่ายังไม่มีครอบครัวนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยกันบอกต่อหนังของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมคนดูทุกๆคนนะคะสำหรับเสียงตอบรับที่แบบดีอย่างล้นหลามของ Long Live Love นะคะ พูดแล้วแบบจะร้องไห้ แบบน้ำตาหยดสั่งได้เลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนใครไปดูก็ขอบคุณดูและชอบขอบคุณแนะนำคนอื่น ยิ่งขอบคุณเอาจริงๆแม้แต่แค่รู้สึกอยากไปดูแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะยังไงใครดูแล้วประทับใจแบบอยากซ้ำหรือว่ายังไม่ได้ไปดูหรืออยากจะชวนใครสักคนไปดูตอนนี้ยังมีให้ดูในโรงภาพยนตร์นะคะสำหรับ Long Live Love นะคะยังไงขอบคุณอีกทีจริงๆขอมอบการรำอวยพรนี้เป็นการแทนการขอบคุณดีกว่าเนาะ
สวัสดีค่ะ อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่อุดหนุนภาพยนตร์ Long Live Love ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะคะ หรือว่าสำหรับใครที่ดูแล้วก็ดูซ้ำได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ Long Live Love ค่ะ